แฟนมวยมีลุ้นบัวขาวบัญชาเมฆยอดนักมวยไทย อาจได้ปะทะคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ยอดแชมป์ MMA วันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 ธีรวัฒน์ยิ้วยิ้ม ผู้จัดการส่วนตัวของบัวขาวบัญชาเมฆยอดนักมวยไทย ขวัญใจมหาชนออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าศึก Bare Knuckle Fighting Championship ได้ติดต่อทาบทาม ให้ปะทะฝีมือกับคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ยอดนักสู้ MMA ระดับโลกชาวไอร์แลนด์วัย 35 ปีเจ้าของสถิติชก 28 ครั้งชนะ 22 9 ซับมิชชั่น 1 ทั้งนี้บัวขาวบัญชาเมฆวัย 41 ปีเพิ่งเอาชนะคะแนนแบบเป็นเอกฉันท์ในการดวลกับแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมอีกหนึ่งตำนานนักมวยไทย ในรายการไทยแลนด์ 5 Legend of สยามภายใต้กติกา Bare Knuckle Fighting ชกกัน 5 ยกเมื่อวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ล่าสุดเว็บไซต์ www.com ได้ตีข่าวว่าบัวขาวเพิ่มสถิติ ชนะ 2-0 ภายใต้การชกในรายการและกำลังเตรียมตัวสำหรับไฟต์ที่ 3 โดยตั้งเป้าไปที่ตำนานอีกคนหนึ่งนั่นคือคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ซูเปอร์สตาร์ MMA ผู้ซึ่งสร้างความตกตะลึงเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ด้วยการปรากฏตัวในศึก 41 แต่คอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ยังรอการกลับมาคืนสังเวียนอย่างเป็นทางการหลังจากถูกดัสติน โปริเยย้ำแค้น ในศึก UFC 264 ที่ลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมปี 2021